พี่น้อง มาเบิ่งจ้ะ เห็ดนางรมนะพี่น้อง ตอนซ่อนมาจ้ะ เต็มไปหมดเลยจ้ะนี่ พี่ นี่ พี่จ้ะ เต็มเต็มเต็มไปหมดเลยจ้ะจ้ะ มันซ่อนมาจ้ะ เดี๋ยวสิพาเก็บนะจ้ะวันนี้ คุณน่ะเต็มไปหมดเลยไหมจ้ะ เต็มเลยอันนี้ อันนี้กองามก็มูจ้ะ นี่กอน้อย อันนี้กอน้อยๆงามๆก็มู
Oh, you took it before I could film it.
เดี๋ยวเฮาสิเก็บเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิพาเก็บนี่ โอเคพาเก็บจ้ะ เดี๋ยวมาสิเก็บวันนี้ สิพาเก็บ เริ่มจากตรงนู้นเนาะนี่ สิดึง โอเค เนี่ยสิพาเก็บจ้ะเดี๋ยวสิดึงเอาลองเบิ่งเนาะจ้ะสิได้บ่ เออได้อยู่ไหมจ้ะนี่ นี่จ้ะ โอ้ยพี่น้องมัน งามๆทั้งนั้นเลยเด้อจ้ะ อ่ะบ่ต้องเอามือ บ่ต้องเอามีดตัดดึงได้เลยไหมจ้ะนี่
Uh, some dogs here. Okay.
It's okay. Just let them be. It's okay. There's the owner there.
Hi there.
Hiya. Hiya. นี่ ตอนซ่อนว่าพี่น้องเว้ย อันนี้สิเอาไปตาก ดอกที่บานแล้วนะจ๊ะ ช่วงนี้สิเอาไปตากแห้งเห็ด เห็ดเห็ดอู้มึงพี่น้อง มันกอนี่ได้เต็ม กอใหญ่ขนาดไหนเลยจ้ะ นี่ น่าสิมาตะโดนแล้วเนาะจ้ะ สิได้บ่ปานปานนี้อันนี้บานแล้วแต่ว่าอันนี้ก็ บานแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเพราะว่าเฮาเอาไปเฮ็ด เห็ด เฮาไปเฮ็ดเห็ดสามรสสิตากแห้งซะกันแล้วก็ เฮ็ดเป็นเห็ดสามรสได้เนาะจ้ะ อุ้ยบ่ต้อง หลายคักหลายดิ โอ้ย เก็บมันเยอะจ้ะพี่น้องแบบนี้ เก็บมันอีหลีจ้ะ อ่ะดอกนี้ไข่แน่ยังทันได้แก่หลาย อันที่ทันได้แก่หลายเดี๋ยวสิเฮ็ดอาหาร เอาไว้ใส่ต้มยำแปลงซั่นเนาะจ้ะ อันที่แก่แล้วเดี๋ยวสิเฮาสิเฮ็ดตากแห้งแล้วก็เฮ็ดเห็ดสามรสเนาะจ้ะ มีปีนี้จ้ะที่เริ่มเริ่มเฮ็ดเห็ดสามรสเมื่อก่อนบ่เฮ็ดเด้จ้ะ เมื่อก่อนเก็บเอาแค่พอกิน มีปีนี้เริ่มพัฒนาฝีมืออ่าเฮ็ดเห็ดสามรสเนาะจ้ะนี่จ้ะ I wish I come earlier. น่าสิมาแล้วโดนเอ่อตั้งแต่เนิ่นๆเนาะจะสิได้แบบดอกบ่แก่ปานนี้แต่ว่าก็ก็ยังใช้ได้อยู่จ้ะเฮาไปเฮ็ดเห็ดสามรสมื้อจ้ะดอกงามๆโอเค มีอีกขอนด้วยจ้ะนี่ Can you stop? We go and get that one. อีกขอนจ้ะนี่ขอนนี่ก็บานแล้ว เสียดายมาสาเนาะจ้ะเนาะโอเคใส่ถุงนี้เมืองกันนะจ๊ะโอเค เก็บใส่ถุง อันนี้ใส่บ่ได้ถุงดอกใหญ่โพดเต็มแล้วจ้ะเดี๋ยวใส่ถุงนี้นะจ๊ะมันก็นี่จ้ะอลังการค่ะไป I'll go and get that one.